และการไปฟังคำคนอื่นโดยไม่ฟังคำตถาคตเป็นเหตุอะไร เป็นเหตุให้คำตถาคตค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก พระองค์ก็ทรงอุปมาด้วยกลองศึก เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทสารหะชื่ออานากะ กลองอานากะเนี่ยมีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตก ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ศาสนาพุทธคือคำสอนแท้ๆของตถาคตจะค่อยๆหมดไป ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นพระองค์บอกเลยว่าในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จะมีภิกขุที่ไม่สนใจคำตถาคตแปลกไหม เป็นลูกศิษย์พุทธเจ้าแต่ไม่สนใจคำพุทธเจ้า ก็เริ่มไปผลิตคำใหม่แต่งใหม่ อธิบายใหม่เพิ่มเติมจนกระทั่ง คำพุทธเจ้าไม่มีใครสนใจ ก็อันตรธานไปจากโลก